สองคนเอาละครับมาลุ้นกันต่อนะครับสี่สิบสองคน กับคำถามข้อที่ห้ามูลค่า สี่หมื่น บาท คำถามจากโตโยต้า
คำถามจากโตโยต้าในวันนี้นะคะเรามีโครงการดีๆค่ะที่โตโยต้าได้ร่วมสนับสนุนนะคะศูนย์พัฒนาการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะที่วัดพระบรมธาตุดอยผาส้มที่จังหวัดเชียงใหม่ไปชมกันค่ะ
ชุมชนจะเข้มแข็งได้ ชาวบ้านในชุมชนต้องมีความรักบ้านเกิด และมีความสามัคคีกัน อย่างเช่นที่นี่ครับ ชาวบ้านในอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับ เขามีความผูกพันเกี่ยวกับป่าไม้และต้นน้ำจึงได้มีการรวมตัวกันเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ นี้เอาไว้ไงล่ะครับ
โครงการต้นแบบบูรณาการสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจึงได้ก่อตั้งขึ้นโดยโตโยต้าเพื่อให้ชุมชนที่นี่เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน โครงการนี้ได้นำเอาความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าต้นน้ำ การทำเกษตรอินทรีย์ และการหาแหล่งพลังงานทดแทน มาขยายเป็นกิจกรรมเพื่อให้สมาชิกในชุมชนได้มีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อรักษาแหล่งต้นน้ำ การปลูกป่าและทำแนวกันไฟป่า การใช้ประโยชน์จากป่าอย่างรู้คุณค่า
โอ้โห ชาวบ้านที่นี่ครับ รู้วิธีการทำเกษตรแบบธรรมชาติโดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะผลิตปุ๋ย อี เอ็ม น้ำส้มควันไม้ น้ำหมักชีวภาพ หรือว่าจะผลิตน้ำมันไบโอดีเซล พลังงานทางเลือกแบบง่ายๆ โดยที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นแม่ <laughs> ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเอง คิดเองทำเองใช้เอง อย่างนี้เขาเรียกว่าอย่างพอเพียงครับ น้ำมันไบโอดีเซลเป็นน้ำมันที่ผลิตได้จากธรรมชาติที่ได้จากพืชและสัตว์ นอกจากนี้ครับยังสามารถนำพืชหลาย ๆ ชนิดมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซลได้ และเป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาดอีกด้วย คุณผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่าพืชชนิดใดต่อไปนี้ ที่สามารถนำมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซลได้ ระหว่างเมล็ดทานตะวัน ต้นกล้วย และหมากแดง
ค่ะพืชชนิดใดต่อไปนี้นะคะที่สามารถนำมาผลิตเป็นไบโอดีเซลได้
เมล็ดทานตะวัน เอ๊ะไม่ใช่มั้งหมากแดง เอ๊ะไม่ใช่มั้ง ต้นกล้วย เอ๊ะไม่ใช่มั้ง ก็ไม่รู้อ่ะมันต้องมีใช่สักอย่างหนึ่งนะฮะ ครับผม ยกป้ายคำตอบเลยครับ
หมากแดง
ข้างล่างนี่มีหมากแดงเยอะนะครับ
ค่ะ
หมากแดงเมล็ดทานตะวันก็เยอะนะครับ
พืชชนิดใดสามารถนำมาทำไบโอดีเซลได้ไปฟังเฉลยค่ะ
พืชที่ทำน้ำมันไบโอดีเซลก็มีหลายชนิดอยู่ค่ะ ที่เอาทำน้ำมันไบโอดีเซลก็คือเมล็ดทานตะวันค่ะ
ตอบถูกสามสิบผิดสิบสองคนนะครับ
เมล็ดทานตะวัน และนอกจากเมล็ดทานตะวันแล้วนะคะก็ยังมีน้ำมันจากพืชอีกหลายชนิดค่ะที่เรานำมาใช้ทำไบโอดีเซลได้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มดิบน้ำมันมะพร้าวน้ำมันสบู่น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันถั่วลิสงน้ำมันละหุ่งน้ำมันงาและน้ำมันพืชที่ใช้แล้วค่ะเรียกได้ว่าไบโอดีเซลนั้นเป็นเชื้อเพลิงทางเลือกที่ผลิตจากทรัพยากรหมุนเวียนนะคะมีข้อดีค่ะก็คือสามารถย่อยสลายได้ตามกระบวนการชีวภาพตามธรรมชาติและที่สำคัญก็คือไม่ส่งผลเสียไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ถือว่าข้อนี้ตอบถูกกันเยอะจริงๆเลยนะครับสามสิบคนนะครับโอ้โห